สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ดูวิธีการปรับสภาพดิน ก่อนที่จะทำการเพาะปลูกนะครับ ที่ดินของผม แปลงเล็กๆแปลงนี้นะครับ เป็นดินทราย เกือบจะเป็นทรายแป้งก็ว่าได้นะครับ ซึ่งลักษณะของดินประเภทนี้เนี่ย ขาดธาตุอาหารขาดอินทรีย์วัตถุอย่างมากนะครับ จำเป็นจะต้องมีการปรับสภาพดินให้เหมาะสม สำหรับการปลูก นะครับมิเช่นนั้นแล้ว เมล็ดพันธุ์ดีแค่ไหน ใช้ปุ๋ย ดีแค่ไหนนะครับ พืชก็ไม่เจริญ เติบโต เท่าที่ควรนะครับ เนื่องจาก คุณภาพของดินไม่ดี ฉะนั้นแล้วเราจะต้องมีการปรับสภาพ ดินให้พร้อมที่จะปลูกนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยนะครับว่าผมจะมีวิธีการปรับสภาพดินอย่างไรบ้าง ไปด้วยกันเลยครับ
ที่ดินตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ผมยังไม่เคย ที่จะมีการปรับสภาพของดินเลยนะครับ ได้ทำเพียงแต่การพรวนดินก่อนจากการปลูกเท่านั้นเอง ซึ่ง แต่ละครั้งหลังจากปลูกพืชไปแล้วเนี่ย ดินตรงนี้นะครับ ก็จะแน่นตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าดินของผมเนี่ยเป็นดินทราย ค่อนข้างจะละเอียด เมื่อมีการใช้งานมีการเพาะปลูกไปเนี่ย ก็จะเกิดการอัดตัวแน่นขึ้น ในทุกๆวันทุกๆวัน นะครับ เพราะว่าดินทรายเนี่ยเมื่อถูกน้ำ หรือฝนเนี่ย ลงไปนะครับ เขาก็จะอัดตัวกันแน่น แน่นขึ้นแน่นขึ้นนะครับ ยิ่งถ้า เราใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เม็ดโฟมส่วนหนึ่งเนี่ยที่ อยู่ในเม็ดปุ๋ยเคมีเนี่ยก็จะละลาย เป็นชั้นๆ แทรกซึมอยู่ในตัวดินทราย ยิ่งทำให้ ดินทรายของเราเนี่ยแน่นตัวยิ่งขึ้นนะครับ ในการเพาะปลูกครั้งต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่มีการปรับสภาพหรือโครงสร้างของดินเนี่ย ก็จะทำให้พืชได้เจริญเติบโตได้ยากนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีการปรับปรุง โดยเฉพาะดินทรายเนี่ย ซึ่ง เป็นปัญหานะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย จะใช้ ปุ๋ยคอกเพียงอย่างเดียว ซึ่งมันยังไม่เพียงพอนะครับ เพราะว่าดินทรายเนี่ย จะต้องการอินทรีย์วัตถุ ในปริมาณที่ พอเหมาะนะครับ จึงจะทำให้ เกิดความ โปร่งและร่วนซุยขึ้นได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงทำการพรวนดินก่อนนะครับ เมื่อพรวนดินเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะ ทำการ ราดรดด้วยน้ำส้มควันไม้นะครับจึงใช้อัตราส่วนประมาณ1:50นะเพื่อกำจัดเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน เพราะว่าในเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินเนี่ย ในทุกๆสภาพดินนะครับไม่ว่าจะเป็นดินกรดหรือดินด่างเนี่ย หรือดินที่ใช้ปุ๋ยเคมีมาเนี่ย มันจะทำให้ เกิดกรดขึ้นนะครับในดินแล้วก็เป็นที่สะสมของเชื้อโรคเชื้อรา ต่างๆได้นะครับผมจึงต้องใช้น้ำส้มควันไม้ที่มีความเข้มข้นมากหน่อยนะครับ เพื่อกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้ที่อยู่ในดิน แล้วก็เป็นการ กำจัด หญ้าที่อยู่ในดินไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นการปรับ สภาพของดิน ในเบื้องต้นนะครับ ให้พร้อมที่จะ ทำการปลูกต่อไปได้นะครับ การปรับสภาพ ของดินทรายเนี่ยด้วย น้ำส้มควันไม้เนี่ย เป็นการ กำจัดเชื้อโรคอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นการเติม ฮอร์โมนลงไปในดินนะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ผมก็จะใช้ ขี้เถ้าแล้วก็ ถ่านนะครับ ซึ่งถ่านของผมเนี่ย เป็นถ่านที่เกิดจากการเผาไหม้ ในที่ ไม่มีออกซิเจนนะครับโดยที่ ไม้ ฟืนที่มาทำถ่านเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับ เปลวไฟโดยตรง มันก็จะทำให้ถ่านเนี่ยมีคุณภาพ ที่ดี กว่า การเผาถ่านที่ใช้เปลวไฟเผาไหม้โดยตรงนะครับ ตัวนี้เป็นข้อดี ที่ทำให้เกิด คุณภาพของถ่านเนี่ยมากขึ้นนะครับ ในการปรับสภาพดิน ด้วยถ่านเนี่ย และขี้เถ้าบางส่วนเนี่ย ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่า ถ่านเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยนะครับ การปรับสภาพดินด้วยถ่านหรือขี้เถ้าเนี่ย เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุ เข้าไปนะครับให้กับดิน โดยเฉพาะดินทรายเนี่ยที่มีความแน่นตัวมากๆเนี่ย ตัวถ่านเนี่ยจะช่วยทำให้ ดินนะครับ มีความโปร่ง ร่วนซุยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวถ่านนี่แหละ ที่ จะช่วยเก็บกักนะครับคาร์บอน ช่วยเก็บกักจุลินทรีย์เก็บกับ ความชื้นนะครับอากาศต่างๆเนี่ย ไว้ในตัวถ่านเองเนี่ย ทำให้ดินเนี่ย มีความชุ่มชื้น นะครับแล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ซึ่งปกติแล้วเนี่ยในดินเนี่ยก็จะมีจุลินทรีย์อยู่พอสมควรนะครับมีอยู่บ้าง แต่ว่าการเจริญเติบโตและการขยายตัวของจุลินทรีย์เนี่ย มันจะทำได้ยากครับเพราะว่าไม่มีที่อยู่ ที่อาศัยไม่มีธาตุอาหาร ให้จุลินทรีย์ที่จะขยายตัว เติบโตได้นะครับ ถ่านจึงเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์และขยายตัวเนี่ยจำนวนมาก เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยก็จะช่วยย่อย คาร์บอน ช่วยย่อยธาตุอาหารต่างๆนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสภาพให้กับ พืชนำไปใช้นะครับ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์ หรือมีจุลินทรีย์ที่น้อยเนี่ย เขาก็จะย่อยสลายธาตุอาหารให้กับพืชเนี่ยได้น้อยนะครับได้ช้า ซึ่งในการทำเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยจุลินทรีย์เพื่อย่อยสลายธาตุอาหารให้กับพืช ซึ่งแตกต่างจากปุ๋ยเคมีนะครับ ซึ่งปุ๋ยเคมีเนี่ยพืชสามารถดูดไปใช้ได้เลยเพราะว่า ปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นสารอนินทรีย์ไปแล้วนะครับซึ่งพืชสามารถดูดซับไปใช้ได้เลย แต่ว่าปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกต่างๆพวกนี้เนี่ย ยังเป็นอินทรีย์วัตถุอยู่นะครับซึ่งจะต้องอาศัยจุลินทรีย์ย่อยสลายให้กลายเป็นอนินทรีย์ซะก่อน นะครับจึงจะ พืชจึงจะนำไปใช้ได้นะครับ หลังจากที่ผม ใช้ ถ่านแล้วก็ขี้เถ้า โรยลงไปในแปลงที่ดินนี้แล้วเนี่ยครับผมก็จะ ลด ราดน้ำให้ความชุ่มชื้นนะครับเพื่อให้ขี้เถ้าเนี่ย มีความชุ่มชื้น และ ถ่านเนี่ยได้รับความชื้น เพื่อจะได้ไม่ไปดูด ไอความชื้นจากในดิน นะครับ มิฉะนั้นแล้วก็จะทำให้ดินเนี่ย แห้งขึ้นได้นะครับ ดังนั้นแล้วเมื่อเราโรยขี้เถ้าหรือถ่านลงไปแล้วเราจะต้องราดน้ำตาม นะครับเพื่อให้ ความชื้นกับถ่านและขี้เถ้าเหล่านี้นะครับเพื่อจะได้ไปแย่งอากาศในดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำให้การ เก็บกักความชื้นต่างๆเนี่ย เป็นไปอย่างพอดีพอเหมาะนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็จะโรยด้วย ปุ๋ยหมักของเรานะครับที่เราทำขึ้นเองนะครับ เพื่อ ให้ ถ่านเนี่ย สามารถที่จะ เก็บกัก ปุ๋ยต่างๆไว้ในตัวถ่านเองได้นะครับ ซึ่งตัวช่วยนี่ก็คือจุลินทรีย์ ที่ว่านี่แหละครับ มันจะย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ย่อยสลาย ปุ๋ยหมักเนี่ย ให้แก่ดิน นะครับ ดินเราจึงจะมีความอุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดินจึงมีความสำคัญมากครับ ที่จะทำให้ พืชเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้นะครับ ถ่านนะครับ มีคุณสมบัติ ที่มีสารคาร์บอนและมีรูพรุนตามธรรมชาติที่สูงมาก นะครับ สามารถอุ้มน้ำและธาตุ ต่างๆเนี่ย รวมถึงการป้องกันนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในดิน อีกทั้งยังช่วยเพิ่มการย่อยสลายและแยกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เอาไว้ในดินได้นะครับ ในขณะที่ ทำหน้าที่เสมือนเป็นอ่าง เก็บคาร์บอนธรรมชาติไว้แล้วเนี่ยครับยังช่วยทำความสะอาดอากาศ ให้เราได้อีกด้วยนะครับ ก็คือเป็นการป้องกันการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ และช่วยให้พืชเนี่ยดูด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย นะครับ ไปใช้อย่างช้าๆนะครับในขณะที่พืชสังเคราะห์แสง นี่คือประโยชน์ของถ่านนะครับที่จะ ช่วยทำให้ ลด ภาวะโลกร้อนได้อีกทางหนึ่งนะครับ โดยรวมแล้วนะครับประโยชน์ของถ่านเนี่ยมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ก็ถ่านนะครับจะช่วยลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ซึ่งเป็นการบรรเทาการเปลี่ยนแปลง ภูมิอากาศเนื่องจากถ่าน สามารถลด ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศ ในระยะยาวได้ด้วยนะครับ ด้วยการกักเก็บคาร์บอนเอาไว้ในดินนะครับ ช่วยในการปรับปรุงดินนะครับ และเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรได้เนื่องจาก ถ่านเนี่ยที่เราเติมลงไปเนี่ยมีลักษณะเป็นรูพรุน นะครับ ช่วยเก็บกักน้ำและอาหารในดิน และเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยสร้างอาหารให้กับดิน แล้วเมื่อดินเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับก็จะทำให้ผลผลิตของเราเนี่ย เพิ่มขึ้นได้นะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ของการปรับสภาพดิน หลังจากเรา โรยปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ราดรดด้วย จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ เพิ่มลงไป ในดิน นะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะคลุกเคล้า อินทรีย์วัตถุต่างๆเนี่ย ที่โรยลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เถ้าไม่ว่าจะเป็นถ่าน จะเป็นน้ำส้มควันไม้สุดท้าย ก็คือการเติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปเนี่ยให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะ พักดินเอาไว้นะครับหลังจากที่เราคลุกเคล้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาไว้นะครับ ประมาณ1สัปดาห์ก่อนที่จะทำการปลูกนะครับ ถ้าดินของเรานะครับที่ได้ปรับสภาพแล้วเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ เมื่อดินเราดีแล้วนะครับเราจะปลูกอะไรก็งดงาม อันนี้คือประโยชน์ของการปรับสภาพดิน นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ การจะปลูกพืชอะไรต่างๆเนี่ย เราจะต้องศึกษาหาความรู้ครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราไม่รู้ว่าเราดินของเราเนี่ยมีสภาพเป็นยังไง นะครับแล้วเราจะปลูกอะไรลงไปเนี่ย ถ้าไม่ศึกษาให้ดีซะก่อนเนี่ย มันก็จะไม่ได้ผลผลิตที่ดีนะครับแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับเรามากโดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับ ในการปลูกพืชปลูกผักเนี่ย จะเกิดความท้อแท้อย่างมากนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เราจึงต้องศึกษานะครับในการปรับ โครงสร้างของดินปรับสภาพของดินนะครับให้เหมาะกับการเพาะปลูก ถ่าน และขี้เถ้านะครับและจุลินทรีย์ที่เราสามารถผลิตเองได้เนี่ยจึงเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาให้กับเราได้นะครับและเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืน นะครับ
การปรับสภาพดินนะครับมีประโยชน์หลายอย่าง ช่วยในการปรับโครงสร้างของดินนะครับ เพื่อที่จะทำให้ดินมีความร่วนซุย มากขึ้น มีความชื้นและมีอากาศ แทรกตัวเข้าไปในชั้นของดิน ได้สะดวก นะครับ แล้วก็ ยังช่วย กำจัดวัชพืชได้นะครับ เนื่องจากว่าการไถพรวนนะครับ จะทำให้รากของหญ้าเนี่ยขาดจากกัน ไม่สามารถเจริญเติบโต หรืองอกเป็นต้นใหม่ขึ้นมาได้ การใช้ สารนะครับกำจัดวัชพืชส่วนหนึ่งก็เป็นข้อดี แต่ของผมเนี่ยใช้น้ำส้มควันไม้ครับที่มีความเข้มข้นมากหน่อยนะครับ ราดลงไปในดินนะครับแล้วก็มีการ พรวน เพื่อให้ความเข้มข้นของ น้ำส้มควันไม้นี้ นะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นหญ้าได้นะครับนี่คือข้อดี ของการ ปรับสภาพดินนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า แปลงนี้ของผมเนี่ย หลังจากที่ปรับสภาพดินนะครับไถพรวนราดรดด้วยน้ำส้มควันไม้ แล้วก็ใช้ ถ่านนะครับ ใช้ถ่าน ขนาดเล็กเนี่ย คลุกเคล้าเข้าไปในชั้นดิน แล้วเนี่ย ทำให้ ไม่มีหญ้าเนี่ย เกิดขึ้นมาเลยนะครับ นี่ผมทิ้งระยะเอาไว้ในประมาณ สัปดาห์กว่าๆแล้ว สังเกตเห็นได้ว่า ต้นหญ้าเนี่ยแทบจะไม่มีเลยครับ นี่คือประโยชน์ของการปรับสภาพดิน